กลั่นกรองมาจากคนที่เก่งที่สุดในกรมตำรวจ แล้วผมย่อมาให้ด้วยท่านนิรุต ท่านท่านท่านรองผู้การท่านรองผู้การเนี่ยแนะนำให้ทำนะครับ แล้วก็ในเนี้ย ผมทราบว่าบางท่านเนี่ยได้รับมอบมอบหมายมา ผมจะขอความกรุณานิดนึงนะครับ ช่วยตั้งแฟ้มนี้หน่อย นะครับ ถ้า
ท่านปลัดนะครับ แล้วก็พวกเราทุกคนเลยที่ประชุมที่นี่นะครับ เรื่อง Big Six พนวนะครับ เกี่ยวกับสหกรณ์ตอบนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าอย่างไร เชิญเชิญพี่ด้านเลยครับนะครับครับพี่ นะครับ เป็น ในจังหวัดปทุมธานีเขาเลือกที่เมือง แล้วก็จะแข่งกันทั่วประเทศนะครับ แข่งกันทั่วประเทศเรียงลำดับที่หนึ่งนะครับ เรียงลำดับที่หนึ่งถึงที่สุดท้าย พวกพวกผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างไรพวกเรานะครับ Big Six ทั้งทั้งสื่อมวลชนทั้ง
ก็ในเรื่องของนะครับนโยบายที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ได้มีนโยบายทำโครงการนะครับ Smart Safety Zone ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นนโยบายซึ่งจะทำให้เขาเกี่ยวข้องกับนะครับการใช้นวัตกรรม และก็ ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางตามแนวแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะนะครับ
การคัดเลือก หลักการในการคัดเลือกนะครับเราก็จะเลือกตามสภาพให้เข้าองค์ประกอบที่คัดเลือกก็คือหนึ่งเป็นพื้นที่มีจุดเสี่ยงภัยนะครับสองเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์นะครับเป็นแลน
ปทุมธานีธานีเนี่ยได้ทำเกินไปกว่าที่ทางสภ.เมืองปทุมธานีต้องการ ไปเยอะแล้วเยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะได้มีการประชุมในวันนี้ทางน้องเนตรเองเนี่ยรองผู้กำกับปแล้วก็ทางเพื่อนผมรุดได้เข้าไปหาผม ผมก็ได้พาไปดูไอ้ทางกล้องวงจรปิด
สอบถามในพื้นที่ที่เราทำโซนนะครับประมาณ หนึ่งจุดสอง ตารางกิโลเมตรนะครับตรงตรงแถวทางทางโรงพักเก่าตลาดนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ อยู่ระหว่างจะทำจะทำ เอ็ม โอ ยู นะครับนะครับกับระหว่างทางตำรวจกับหน่วยงานปกครองนะครับซึ่งซึ่ง ภายในเดือนพยหกสี่นะครับ ครับ ในส่วนอันนี้ผมขออธิบายไปคร่าวๆเลยนะครับในส่วนต่อไปที่เราทำควบคู่ไปคือ การวางแผนป้องกันอาชญากรรมเชิงรุก ก็เหมือนท่าน รองในรุ่นนะครับที่เป็นตัวแทนของท่านผู้การพูดไปนะครับคือเราก็จะไป สำรวจจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมนะครับปรับปรุงสถานที่จัดระเบียบให้เขาเรียบร้อยนะครับตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงเราก็จะไปเพิ่มไฟกล้องกล้องวงจรปิดนะครับหรือจุดที่เกิดอาชญากรรมเกิดความหวาดระแวงภัยอาชญากรรมนะครับหากสามารถทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งสามารถเดินคนเดียวได้อย่างสบายใจบนถนน แนวแนวคิดการดำเนินงานก็คือยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ สองคือพัฒนาซึ่งก็จะทำควบคู่ไปภายในเดือนนี้ให้ให้เสร็จนะครับก็จะ เป็นการ ป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกนะครับอันนี้เบื้องเบื้องเบื้องต้นนะครับรวมถึงว่า จัดระบบกล้อง โดยทำเหมือนห้อง ซี ซี ที วี หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลมาเพื่อทางตำรวจช่วยดูช่วยกวดขันนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแล้วก็สุดท้ายที่เป็นการดำเนินการนะครับเรียบร้อยเราก็จะดำเนินการแผนมีทั้งการตรวจการประชุมการปรับปรุงนะครับกับทาง ภาคีเราเนี่ยครับเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมเรานะครับ เบื้องต้นแผนดำเนินการจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปพื้นที่ซึ่งเบื้องต้นเราคัดเลือกไปแล้วนะครับเรา เอาตรงบริเวณตรงสวนเทพนะครับเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดข้างหน้าต่อไปนะครับแล้วก็วางแผนป้องกันการเชิงรุกที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับที่นะครับมีหกหน่วยหลักๆนะครับ ตำรวจภาคประชาชน ปกครองท้องถิ่นธุรกิจภาคธุรกิจหน่วยงานรัฐและก็ทางสื่อมวลชนนะครับ